มาทำอะไรครับ
ครับผม สวัสดีครับฮะ
มาทำอะไร
มาเล่น
เล่นอะไร
คอปเตอร์
นะ
มาเล่นคอปเตอร์อยากเล่น
เล่นคอปเตอร์
ไม่ได้เล่นหลายวันละลมแรงมากเลยอดเล่นอดบิน
โอ้โห น่าสงสารเนาะ
น่าสงสารแบบพอไม่ได้เล่นแล้วแบบ มือไม้มันสั่นอ่ะเหมือนคนแบบของขาด
หิวเหล้าอ่ะนะ
<laughs>
อ๋อเปิดคลิป
ครับผมสวัสดีครับวันนี้มา ทดสอบกับงานซ่อมเฮลิคอปเตอร์ นะครับ อัปเกรดใส่ไจโร H1 ของพี่ลูกค้าอยู่จังหวัดนครราชสีมาตัวเมืองนะครับ
อ้าว บ้านเราเนี่ย
บ้านเราโคราช
โคราชบ้านเอง
บ้านเรา โคราชบ้านเอง นะครับ
โคราช โคราชบ้าน
ก็ อัพซ่อม เซต นะครับ ให้บินได้ เดี๋ยวมา อธิบายวิธีการเล่นกันนะครับ 450 Pro DFC TAROT นะครับ เอาสวิตช์ลงให้หมดคันเร่งลงต่ำนะครับ เปิดรีโมท ตัวนี้เป็นรีโมท Futaba T6K นะครับผม นะฮะ ตัวเนี้ย ลืมแล้วว่ะ <laughs> อันล่างสุด normal ตรงกลางนะครับ พอเราจะเล่นใช้สวิตช์ตัวกลางนะครับ ก็คือ GPS นะครับผม ถ้าจะให้ลงมาจอดอัตโนมัติ Return to Home นะครับ ก็คือสับขึ้น เขาจะบินกลับมาแล้วก็ลงจอด จุดที่เขาขึ้นไปนะครับผม นะครับ เอาไว้ตรงกลางเลย ถ้าเปิดรีโมทมาเอาไว้ตรงกลางอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ ตัดเวลา สมมุติว่าเราเร่งเครื่องอย่างเงี้ย เผลอไปโดนรีโมทแล้วเราไม่รู้ว่ามันไปกี่วิกี่นาทีแล้วเนี่ย เอาคันเร่งลงแล้วก็ กดลงอย่างนี้สุดนะครับ แล้วก็ดันขึ้น สวิตช์ตัดเวลานะครับ ผมตั้งไว้ 5 นาที พอครบ 5 นาทีรีโมทจะร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดก็พยายามเอาคอปเตอร์ลงนะครับ อย่าให้มันนานเกิน อย่าให้มันเกิน 6 นาทีกว่าๆ เดี๋ยวแบบมันจะหมดเยอะเกินครับ แล้วก็ตัวนี้ บินปกติ พอสับมาตรงกลางบิน 360 พอสับมาข้างล่างสุดบินเลข 8 อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์สตาร์ท ให้ใบพัดหมุน เดี๋ยวจะสาธิตให้
ชม
ชมนะครับ ก็คือ เปิดรีโมทมาแล้วเอาไว้ตรงกลางเลย สวิตช์ C ตัวเนี้ยครับ เอาไว้ตรงกลางเลยนะครับ นะครับ ทีเนี้ยสังเกตไฟตัวเดียว ไฟตัวนี้นะครับ <coughs> เดิมเขาจะเป็นสีส้มกระพริบแบบนี้นะครับ รอให้เป็นสีเขียวนะฮะง่ายดี รอให้เป็นสีเขียว แค่นั้นเอง ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ครับผมก็จะเป็นไฟเขียวแบบนี้นะครับ สาเหตุที่เป็นไฟเขียวเพราะว่าอยู่ในสถานะของ GPS ก็คือสวิตช์ตัว C เนี่ยนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ สวิตช์ตัว C อยู่ตรงกลางก็คือไฟจะขึ้นสีเขียวเป็น GPS ถ้าลง อันล่างสุด normal จะเล่นยากมากๆนะครับผมนะฮะ เล่นยากไม่ล็อกตำแหน่งไม่ล็อกความสูงอะไรเลยนะ manual ด้วนๆเลยนะฮะก็ไว้ตรงกลางนะครับขึ้นไฟเขียวจากนั้นให้เรา arm start 4 วิ 1 2 3 4 พอ 4 วิคันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็สับสวิตช์ตัว D ขึ้นนะครับจากนั้นใบพัดก็จะเริ่มหมุน นะครับเดี๋ยวจะมาบินกันเอ้าตายแล้ว low battery เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนถ่านรีโมทสักครู่นะฮะ ถ่านมันจะหมดนะครับ1 2 3 4นะครับถ่านไม่ได้เอาสำรองมาเลยครับ ถอยหลังหน่อย พอมันวีดสุดเสียงแล้วก็เร่งไปขีดหนึ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอสูงที่เราต้องการแล้วคันเร่งไว้ตรงกลาง กดเดินหน้าแล้วก็ปล่อยมือได้เลยครับเห็นไหมครับแต่ผมจะรีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับบินเลข8อัตโนมัติผมสับลงสุดนะครับ
ไม่ได้เตรียมถ่านสำรองมา
ก็ไม่คิดว่ามันจะหมด ความสูงของคอปเตอร์ ต่ำไปแล้วก็เร่งขึ้นขีดหนึ่งฮอจะค่อยๆยกตัวขึ้น
สามารถปรับระดับเองได้
ปรับระดับเองได้
อ้าวอ้าวอ้าวบินข้ามหัวไม่ดีเราอะ
อ๋
<laughs>
อ360มาฝั่งนี้เหรอ
เออ
แสดงเราไม่ได้ไอ้นี่นะยกเลิก360นะครับ เห็นไหมครับเราสามารถที่จะ เลือกความสูงของเราเอง
เลข8อ่ะ
เลข8ไปแล้วไงเมื่อกี้นี่ไงเลข 8นะครับแล้วก็โยกเลี้ยวตาม
อ๋อ
ที่เราต้องการอยากจะเล่นเลยนะฮะไปในทิศทางที่เราอยากจะให้ไปนะฮะ ขอเป็นรีวิวสั้นๆนะฮะทีเนี้ยถ้าจะ return ก็คือสวิตช์ตัว C นะครับดึงขึ้นมาสุดเลยแล้วฮอจะเด้งขึ้นไปนะครับประมาณ10 เมตรแล้วเขาจะกลับมาจอดที่พื้นอัตโนมัตินะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมขอรีวิวสั้นๆนะฮะอันนี้ลมแรงนะฮะไม่กลัวลม เป็นฮอปคอปเตอร์ที่ไม่กลัวลมนะฮะ
ถ้าเป็นลำใหญ่ล่ะ
ลำใหญ่ก็ไม่กลัวนะฮะแต่ถ้าเป็นสเกลไม่เหมาะหางแม่นนะครับเห็นไหมครับ หางแม่น เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ โยกปล่อย เดินหน้าอ้าวปล่อยเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปล่อยโอ้โหแบบ เล่นเหมือนทำร้ายกันเลย <laughs> นะฮะเชื่องเชื่องฮะรุ่นนี้เชื่อง โอเคนะครับเดี๋ยวเอาเครื่องลงแล้วนะครับ เวลาจะเอาเครื่องลงก็คือ1ขีดเหมือนกันนะเอาลงมา1ขีด คอปเตอร์ก็จะลงเรื่อยๆ ถึงพื้นแล้วให้นับ1 2 3แล้วก็ดับเครื่อง นะครับผมให้คอปเตอร์ถึงพื้นก่อนแล้วค่อยดับเครื่อง พอดีแบตเตอรี่ ถ่าน ผมไม่ได้ชาร์จมานะฮะไม่รู้มันหมดตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปดึงแบตเตอรี่ที่ลำออกแล้วก็ปิดสวิตช์รีโมทนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน ครับผมก็สำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีมันจะชุลหุกนิดนึงนะฮะพอดีแบต วิทยุหมดก็เลยอธิบาย ก็ สั้นไปนิดนึงนะครับผมขอบคุณกับ พี่ลูกค้านะครับผมที่ใช้บริการนะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดส่งให้นะครับผมนะอยู่โคราช พรุ่งนี้วันอะไรวะพรุ่งนี้วันอังคารเหรอ นะก็ ไม่น่าเกินวันพุธวันเดียวก็น่าจะถึงแล้วนะครับผม ขอบคุณกับ พี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมนะทาง Facebook หรือทาง LINE ทาง YouTube นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับงานประกอบซ่อมเซ็ตนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องเบอร์โทรศัพท์ 0828612081 LINE ใส่เบอร์โทรศัพท์ของผมเข้าไปได้เลยนะครับทักแชททัก Messenger สอบถามได้เลยนะครับผม สินค้าดีมีคุณภาพราคาเบาๆเซ็ต ให้บินได้ง่ายๆเหมือนคอปเตอร์ใหม่ๆเลยนะครับ นะฮะ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ไปซ่อมที่อู่ตะเภาให้จักลำ ถามว่า
ฮะ
ไปซ่อมที่อู่ตะเภาให้จักลำ
ไม่ไป
<laughs> ยิงว่ะ